กราบสวัสดี คุณครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครูคุณากร ครูยิ่งคุณ และครูขวัญสิทธิ์ที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็มีความตั้งใจที่จะมาพบกับคุณครูทั้งทั้งหลาย คุณครูผู้มีเกียรติทั้งหลาย ก็ปรากฏว่ามีราชการในต่างประเทศนะคะ มาไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีอัดเทป เพื่อที่จะได้สื่อสารมายังคุณครูทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ได้ผ่านกระบวนการคัดเลือกที่เข้มข้นมาก มีการเสนอชื่อจากลูกศิษย์บ้าง จากคนที่รู้จักคุณครูบ้าง ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติ จึงอยากจะมาแสดงความยินดีกับคุณครูอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ได้ถือโอกาสนี้คุยให้ฟังว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร เนื่องจากอายุมากแล้วก็มักจะมีประวัติมาเล่าสู่กันฟัง คือยูเนสโกเนี่ยเขากำหนดให้วันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปีเป็นวันครูโลก World Teachers Day หลายๆประเทศก็จะมีการเฉลิมฉลองในรูปแบบต่างๆ ประเทศไทยนี่ก็ฉลองบ้างไม่ฉลองบ้าง เพราะเรามีวันครูของไทยเราวันที่ สิบหก มกราคม ก็คิดกันว่า เอ ถ้าเราจะฉลองวันครูโลกมันก็จะซ้ำกับวันครูไทย ก็เลยคิดกันกับเพื่อนๆว่ามันน่าจะมีทั้งวันครูไทยวันครูโลกนะ วันครูไทยก็เป็นการเน้นย้ำขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่ให้ให้เราเคารพบูชาครูนะคะ มีความหมายในเรื่องของความประเพณีของครูกับลูกศิษย์ก็แบบแบบไทยเรานะคะ วันครูโลกก็น่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกับกระบวนการที่จะทำให้ครูเนี่ยมีการเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนศักยภาพ รวมทั้งมีความเป็นนานาชาติเพิ่มขึ้น ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ดิฉันเองก็เป็นนายกสมาคมการศึกษาแห่งประเทศไทย และดอกเตอร์จักรพัฒน์วทาก็เป็นเลขาธิการคุรุสภา และก็ยังมีอีกท่านผู้ใหญ่ในวงการการศึกษาในตอนนั้นอีกหลายท่านด้วยกัน ซึ่งดิฉันก็ไม่สามารถจะแจกแจงชื่อได้ครบถ้วนนะคะ ก็มานั่งคุยกันว่า เราน่าจะมาร่วมมือกัน จัด งานวันครูโลก จัดครั้งแรกก็จัดที่คุรุสภา แล้วก็ได้เชิญยูเนสโกเข้ามาร่วมงานด้วย ตอนนั้นดอกเตอร์เชลดอนก็เป็น director ของ ยูเนสโกกรุงเทพ แล้วก็เชลดอนก็ยินดีที่จะเป็นวิทยากรหลักในการประชุมนานาชาติวันครูโลกครั้งแรก ที่สำคัญที่สุดก็คือเราทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าให้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ซึ่งในตอนนั้นก็ทรงเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านก็ทรงมีพระเมตตาเสด็จพระราชดำเนินมานะคะ รับฟังการบรรยายพิเศษ พระราชทานแนวพระราชดำริที่แหลมคม เหมือนทุกคราวนะคะ แล้วก็ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการอะไรต่างๆ เสร็จแล้วก็ มีข้อตกลงร่วมกันว่า จะจัด งานวันครูโลกกันทุกปี นะคะ โดยที่หมุนเวียนเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพ ก็เลยทำให้เกิด เหมือนกับเป็นเครือข่ายขึ้นมาเล็กๆ แต่ปรากฏว่าเครือข่ายนี้ขยายตัวเร็วมากเลย แสดงว่าวงการก็ตื่นตัวในตอนนั้นน่ะนะคะ ปีถัดมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ก็เป็นเจ้าภาพครั้งที่สอง ซึ่งก็จัดได้ดีมากเลย อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ได้ตกลงกันว่าจะเรียกกลุ่มเครือข่ายที่จัดงานวันครูโลกเนี่ยว่าสมัชชาการศึกษา แห่งประเทศไทย ในครั้งที่สองเนี่ยมีความสำคัญเป็นพิเศษ ก็คือว่าท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัย ซึ่งตอนนั้นเป็นนายกสภาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ท่านนายกสภาก็มีหนังสือกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในตอนนั้นว่าการจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จ และก็ยังมีเงินเหลือ เงินเหลือประมาณล้านบาทเศษ ก็อยากจะขอตั้งเป็นกองทุนเพื่อที่จะให้รางวัลแก่ครูครูไทย ที่มีความสามารถมีศักยภาพ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ ตอนนั้น อธิการบดีของมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีก็คือรองศาสตราจารย์นำยุทธสงธนาพิทักษ์นะคะ ก็เป็นอันว่ามีผู้ขอพระราชทานก็คือเจ้าภาพที่จัดงานวันครูโลกครั้งที่สองนี่เอง ในที่สุดก็คุรุสภาก็โดยดอกเตอร์จักรพัฒน์วัฒาเช่นเดียวกันเนี่ยก็นำเอาเรื่องนี้เข้าไปในบอร์ดของคุรุสภา แล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่า น่าคุรุสภาน่าที่จะอนุมัติเงิน สมทบเพื่อที่จะให้เกิดกระบวนการ มอบรางวัลให้กับครูไทย คุรุสภาก็เลยออกทุนมาให้อีกสิบล้าน ก็กลายเป็นสิบเอ็ดล้านเศษ ก็ยังไม่พออยู่ดี นอกจากนั้นแล้ววิธีการที่จะทำยังไงเพราะว่าครูประเทศไทยเรามีตั้ง เป็นหลายแสนคน จะจัดการยังไงดี เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งครูที่จะเป็นตัวอย่างเป็นรูปแบบแล้วก็ส่งเสริมให้ครูคนอื่นๆนะคะมีกำลังใจ อันนี้ก็ เลยใช้เวลาหลายปี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าก็ ในที่สุดก็ทรง ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง โดย ทุกครั้งที่เราพูดถึงเรื่องนี้เราก็จะมียูเนสโกเข้ามาช่วยด้วย มาร่วมมือด้วยทุกครั้ง ในที่สุดก็ค่อยๆช่วยกันร่างข้อบังคับร่างกติการ่างอะไรเกิดขึ้นมาจนกระทั่งมาลงตัวที่พระราชดำริของพระองค์ท่านคือว่า ให้แต่ละประเทศจัดกระบวนการ คัดเลือกครูของตนเอง แต่ว่าตรงกันที่ว่าเราต้องการครูที่เป็นตัวอย่างโดยเฉพาะครูที่ลูกศิษย์รักให้ความเคารพนับถือ เสนอชื่อครูมาให้พิจารณาอันนี้ก็เป็นแนวพระราชดำริที่พระราชทานให้ แล้วก็ตกลงกันถึงเรื่องของจำนวนเงินรางวัล แล้วก็วิธีการ พระราชทานรางวัล ก็จะเป็นการพระราชทานปีเว้นปี สลับด้วยการประชุมทางวิชาการนะคะ ตอนนี้หน่วยงานที่จะดูแลรางวัลเนี่ยก็ ในที่สุดก็ตกลงกันว่า น่าจะเป็นมูลนิธิมูลนิธินี้ก็ได้รับพระราชทานชื่อเป็นมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแล้วก็ดำเนินการในรูปแบบของมูลนิธิมาตลอดตั้งแต่นั้นจนกระทั่งทุกวันนี้ก็เป็นฝ่ายดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกบุคคลมารับรางวัลการติดต่อกับต่างประเทศนะคะ มาเพื่อที่จะ ส่งรายชื่อของครูของแต่ละประเทศมา ในตอนแรกก็ต้องตกลงกันว่าจะให้กับประเทศไหนบ้างนะคะก็คิดกันไปคิดกันมาแล้วก็ไปลงท้ายที่พระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าล่ะบอกว่าเริ่มต้นจากอาเซียนก่อนอาเซียนก็มีสิบประเทศนะคะ แต่ว่าพระองค์ท่านขอให้เพิ่มอีกหนึ่งประเทศ ซึ่งไม่ได้อยู่ในอาเซียนแต่อาจจะอยู่ในอาเซียนในวันข้างหน้าก็คือประเทศติมอร์เลสเต เพราะฉะนั้นทุกๆสองปี เราก็จะมีผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ย สิบเอ็ดคน สิบเอ็ดประเทศนะคะทีนี้ในปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะที่ พระราชทานเพิ่มจากสิบเอ็ดประเทศเป็นสิบสี่ประเทศ ประเทศที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมองโกเลีย ภูฏาน แล้วก็บังคลาเทศ รวมเป็นสิบสี่ประเทศ นะคะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกละที่พระราชทานรางวัล แล้วก็กลายเป็นว่าเครือข่ายระหว่างประเทศเนี่ย ก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นทุกวันทุกๆปีนะคะมีการแลกเปลี่ยนกัน ตอนนี้ทุกคนก็คงไม่สงสัยสินะว่าทำไมเราถึงจัดงานพระราชทานรางวัลเนี่ยในเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมก็เป็นเดือนที่มี วันครูโลก เริ่มมาจากเดือนตุลาคมก็เลยจัดงานเดือนตุลาคมของทุกๆปีนะคะ ในตอนแรกที่เริ่มดำเนินการมูลนิธินี่ก็เป็นพระราชดำริเลยว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยก็ให้ เชื่อมโยงกับยูเนสโกนะ แล้วก็เชื่อมโยงกับคุรุสภาโดยที่คุรุสภาก็จะเป็นฝ่ายเลขานุการ ของมูลนิธินะคะ เมื่อจัดโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดำเนินการ ในฝ่ายของไทยเรา กระบวนการก็เริ่มต้นด้วยการพยายามที่จะคัดเลือกคนมาจากทั่วทุก ทุกมุมของประเทศไทยอะนะ จะทำกันยังไงในที่สุดก็ตกลงกันว่า ให้ดำเนินกระบวนการอย่างที่ดำเนินการทุกวันนี้นะก็คือมีการคัดเลือกในระดับจังหวัดแล้วก็มีการคัดเลือกจากองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครู เอามารวมกันแล้วก็ค่อยๆ shortlist นะฮะค่อยๆลดลงแล้วก็ในที่สุดก็จะมีครูจำนวนหนึ่งที่ได้รับรางวัลแม้ว่าจะมีรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีให้กับประเทศละคนเท่านั้นนะคะแต่ประเทศไทยของเราก็มีครู ที่ได้รับรางวัล ลดหลั่นกันมา มาปัจจุบันนี้ผ่านมาแล้วหกรุ่นก็สิบกว่าปีปีนี้เราก็มี ครูที่ได้รับรางวัลต่างๆนอกเหนือไปจากรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ย รวมแล้ว หนึ่งพันสามสิบห้า คน ซึ่งก็คือ พวกคุณครูทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีท่านได้รับการคัดเลือกมาจากครูตั้งหลายแสนคนนะคะ ด้วยความคาดหวังอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ครูที่เป็นวิชาชีพชั้นสูงทุกคนก็รู้จักกันดี ครูคือผู้เปลี่ยนชีวิตศิษย์ก็เป็นคำพูดที่คุ้นหู สำหรับมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี นะคะ ครูก็คือผู้สร้างทรัพยากรมนุษย์นะคะเป็นผู้ที่ทรงคุณอันประเสริฐสำหรับลูกศิษย์ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายได้รับการคัดเลือกได้รับการยกย่อง ก็คงจะเป็นความหวังว่าท่านจะเป็นตัวอย่าง คุณครูทั้งหลายที่คัดเลือกมาเลยนี้ ก็ คงจะไม่หยุดยั้งในการที่จะเผยแพร่ นะคะเผยแพร่ตัวอย่างที่ดีๆไปให้กับครูที่อยู่ในประเทศไทยหรือประเทศอื่น ในรูปแบบต่างๆในปัจจุบันนี้มูลนิธิก็พยายามที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูทั้งหลายที่ได้รับการคัดเลือกแล้วเนี่ยได้มีโอกาสทำสิ่งที่ครูอยากจะทำและมีโอกาสที่จะ แสดงศักยภาพของตนเองเพิ่มมากขึ้นทุกทีเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็น เป้าหมายหลักนะคะที่อยากจะเรียนคุณครูทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความสนใจที่จะอยากจะทำกิจกรรมอะไร ทางมูลนิธิเองก็ สามารถที่จะ มีส่วนช่วยส่งเสริมนะช่วยประสานเพื่อให้สิ่งที่คุณครูทั้งหลายอยากจะทำได้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นผลสำเร็จ ก็ขอขอบคุณ คุณครูนะคะที่ ได้ พร่ำสอนเด็กจนกระทั่งวันนี้คุณครูได้รับการยกย่อง อย่างเป็นอย่างดี เรื่องการศึกษานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นการสร้างคน และก็เป็นการสร้างชาติ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนในวงการการศึกษา จะต้องพยายามช่วยกันนะคะ งานครูเป็นงานหนัก เป็นงานที่จะต้องเสียสละอย่างมาก และก็เป็นงานปิดทองหลังพระเพราะฉะนั้นก็ จะต้องเกาะกลุ่มกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะทำให้เด็กไทยนะคะมีโอกาสแล้วก็มีอนาคตที่ดี คุณครูทุกๆคนเชื่อในศักยภาพของลูกศิษย์นะและในปัจจุบันนี้งานวิจัยหรืองานวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็ตอกย้ำมากขึ้นทุกวันว่าสมองของคนสมองของมนุษย์ความสามารถของมนุษย์นั้น ไม่มีขอบเขตจำกัด ไร้ขีดจำกัดนะคะแม้กระทั่งคนที่รู้สึกว่า จะเรียนไม่ได้แล้วเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะพัฒนามากไปกว่านี้แล้วปัจจุบันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า สมองของเราความสามารถของคนศักยภาพของคนสามารถที่จะยกระดับขึ้นได้เสมอส่วนที่เสียไปก็ยังสามารถซ่อมแซมได้นะคะจริงๆแล้วมีตัวอย่างมากมายนะคะแต่จะยกตัวอย่าง คนคนหนึ่ง ตอนนี้เขามีชื่อเสียงมากเขาชื่อจิมควิก ตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาเคยตกมาจากเก้าอี้นั่งที่โรงเรียนแล้วสมองได้รับอันตรายนะคะกลายเป็นเด็กที่ เรียนไม่ค่อยได้คุณครูก็จะปรามาสว่าถ้าจะสอนไม่ได้แล้วเด็กคนนี้ แต่ว่าตัวเขาเองเขาไม่หยุดยั้งในการพยายามที่จะเรียนให้ได้ด้วยตัวเองและด้วยความช่วยเหลือของครูที่ไม่ใช่ครูสอนในโรงเรียน แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักแล้วก็หวังดี ก็ปรากฏว่า เขาสามารถที่จะพัฒนาตนเองจนกระทั่งวันนี้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในด้านนี้โดยเฉพาะที่เขาเรียกว่า brain coach นะคะ ซึ่งก็เลยกลายเป็นศาสตร์ที่ทุกๆคนเห็นว่า เป็นสิ่งที่ทำได้ เด็กทุกๆคนเรียนแล้วสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็ด้วยมีครูที่เข้าใจ แล้วก็มี ความพยายาม ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนใน ช่วงเวลาต่อไปนี้เนี่ยคุณครูทั้งหลายก็จะต้องอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีค่อนข้างจะมากก็อยากจะขอฝากเอาไว้ว่าเทคโนโลยีหลายอย่างก็เป็นภัยกับนักเรียนแต่เทคโนโลยีจำนวนมากมายเป็นคุณ ทำยังไงจะสอดแทรก ความรู้เกี่ยวกับการฉลาดใช้ การรู้เท่าทันการใช้เทคโนโลยี แม้กระทั่งตัวครูเองก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆและใช้ให้ถูกทางใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่างเช่นการที่จะเผยแผ่ความรู้ทางด้านต่างๆไปออกไปเนี่ยถ้าเรารู้เกี่ยวกับการใช้ ไอ ที เกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ ให้ถูกทางเราจะไปได้ไกลมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รู้เท่าทันเราก็จะสามารถที่จะมี อุปกรณ์ช่วยทุ่นแรงแล้วก็ทุ่นสมองด้วยในปัจจุบันนี้ก็ขอฝากตรงนี้เอาไว้สักนิดหนึ่ง เผื่อบางทีเราซึ่งสูงอายุแล้วก็ยังจะต้องเรียน เรียนต่อไปไม่หยุดยั้งค่ะ ก็อยากจะขอ เอาใจช่วย แล้วก็ขอให้คุณครูทุกคนประสบความสำเร็จตามที่มูลนิธิ ได้ตั้งปณิธานเอาไว้และจริงๆแล้วก็เป็นปณิธาน ของคุณครูทุกๆคนด้วยนะคะก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ